เทนฮากเปลี่ยนตัวเองเพื่อผลการแข่งขันที่ต้องการขณะที่ลิเวอร์พูลปัญหาตอนนี้เยอะจริงๆอะไรคือสาเหตุสำคัญที่ทำให้แมนยูชนะลิเวอร์พูลมาคุยกันนะครับก็สวัสดีครับทุกท่านครับผมวาวจารุวัฒน์นะครับวันนี้ช่อง wowfootball มาพูดคุยกันหลังเกมแบบสบายๆนะครับในเกมที่ manchester united เอาชนะลิเวอร์พูลได้ 2-1 นะครับในเกมแดงเดือดก็ถือว่าเป็นเกมที่ แปลกไปเป็นเกมที่เปลี่ยนไปในมุมของ manchester united ขณะที่ลิเวอร์พูลเป็นเกมที่ก็ต้องใช้คำว่าเหมือนเดิมเจออะไรที่คล้ายๆแบบเดิมแล้วก็ยังแก้ไขไม่ได้เหมือนเดิมนั่นคือภาพรวมในการออกสตาร์ท3เกมแรกที่แสดงให้เห็นของทั้ง2ทีมนะครับผมไปเริ่มจาก manchester united กันก่อนนะครับเมื่อวานนี้เนี่ย การจัด 11 คนแรกก็มีการปรับการเปลี่ยนเล็กน้อยริชาโดมาร์ติเนสได้เล่นคู่กับราฟาเอลวารานส่วนข้างหน้าดันมาคัสแรดฟอร์ดไปเล่นเป็นหน้าเป้าเลยนะครับ drop โรนัลโดไปส่งเอลันกามาเล่นตัวริมเส้นฝั่งซ้ายตรงกลางสกอตแม็กโทมิเนเล่นกับคริสเตียนเอริกเซนก็โดยให้เอริกเซนเป็นตัวต่ำนะครับแม็กโทมิเนเป็นตัว box to box เป็นตัวคอยทำลายเกมเป็นตัวคอยไล่ล่าบอลตรงกลาง แล้วสิ่งที่เห็นชัดเจนอย่างหนึ่งของแมนยูเมื่อวานก็คือการปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นนะครับเราเห็นข้อผิดพลาดของแมนยูในเกมก่อนหน้านี้ที่มันชัดเจนที่สุด ก็คงจะเป็นความผิดพลาดในการขึ้นบอลในการต่อบอลจากแนวรับขึ้นมาพยายามที่จะถ้าเป็นภาษาฟุตบอลคือเล่นเกม build up from the back ก็คือสร้างเกมจากแนวรับการต่อบอลสั้นๆแต่ด้วยความที่มีข้อผิดพลาดอย่างเกมกับเบรนท์ฟอร์ดที่มันชัดเจนมากๆทำให้ทีมเสียประตูแล้วจุดเด่นของลิเวอร์พูลที่เรารู้กันอยู่เนี่ยก็คือการเล่นเกม pressing การขึ้นมา pressing สูงแต่เมื่อวานแมนยูเรียกได้ว่าตัดตรงนี้ออกไปเลยนะครับไม่ให้ลิเวอร์พูลเล่นเกม pressing เลยคือพวกเขาเตะบอลยาวแทบจะทุกจังหวะนะครับยิ่งถ้าเป็นการเตะจากประตูของดาบิดเดเคอาร์เนี่ยเปิดยาวทุกลูกใช้คำนี้เลยนะครับจากที่เราเห็นต้องมาเล่นต่อบอลสั้นๆไม่มีครับในเกมเมื่อวานนี้นี่คือสิ่งที่ ผมชมเอริกเทนฮากเลยนะครับผมว่าการกล้าปรับเปลี่ยนวิธีการของตัวเองโอเคแหละมันอาจจะไม่ใช่วิธีการที่ตัวเองใช้มาตลอดมันอาจจะไม่ใช่ฟุตบอลที่ดูเท่มันอาจจะไม่ใช่ฟุตบอลที่ดูสวยงาม ดูหรูแต่มันได้ใช้ศักยภาพของทีมตัวเองได้แบบเต็มที่ในเมื่อทีมคุณไม่ได้เก่งการบิวอัพผู้รักษาประตูคุณไม่ได้เป็นผู้รักษาประตูที่เล่นด้วยเท้าได้เก่งมากๆคุณจะทำทำไมถูกไหมฮะก็ไปโยนไปข้างบนแล้วค่อยไปเก็บบอล2เอามีผู้เล่นอย่างสกอตแม็กโทมิเน่ผู้เล่นอย่างเอริกเซนก็คอยไปบู๊คอยไปอัดตรงกลางเพื่อจะเอาบอลกลับมาโอเคแหละเดเคอาอาจจะเตะไปโดน ฟานไดหม่งบ้างโดนโจโกเมสหม่งบ้างก็ไปว่ากันถึงบอล2ว่าใครจะเก็บได้มันทั้งเป็นการป้องกันไม่ให้ทีมเสียประตูจากการโดนลิเวอร์พูลเล่นเกม pressing จะเสียบอลก็นู่นแหละไปเสียกลางสนามไปเสียในแดนของลิเวอร์พูลทีมก็มีเวลาที่จะมาจัดระเบียบเกมรับเมื่อลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายบุกนี่คือสิ่งที่เป็นความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนนะครับอีกเรื่องนี้ต้องชมแมนยูก็คือเรื่องของหัวจิตหัวใจครับผมชมเลยว่าการเล่นในบ้าน เมื่อวานนี้เนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงหัวใจของผู้เล่น manchester united ที่บู๊ใช้ลูกบู๊ใช้การวิ่งไล่ใช้ลูกหนักเข้ามาอัดใส่ลิเวอร์พูลซึ่ง ผมว่ามันคือสิ่งที่เหมาะกับแมนยูชุดนี้ แล้วก็โอเคแหละการได้2ประตูที่เกิดขึ้นประตูแรกก็มาจากการต่อบอลที่สวยงาม มันอาจจะมีความผิดพลาดของแนวรับลิเวอร์พูลอย่างเฟอร์กิลฟานไดที่ไม่ได้เข้าสกัด ไม่ได้เข้าสกัดเจดอนซานโช อย่างลูก2ก็มาจากจุดเด่นของแมนยูที่ เราเห็นชุดนี้ของแมนยูมาต่อเนื่องอยู่แล้วครับในยุคของโอเลกุน่าโซชาในยุคที่แมนยูขึ้นไปถึงอันดับที่2ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกในการเล่นดีกับทีมใหญ่ก็คือการเล่นจังหวะฉาบฉวยแบบนี้แหละ มีศูนย์หน้าที่มีความเร็วอย่างแรดฟอร์ดพอ จอร์แดนเฮนเดอร์สันเสียบอลกลางสนามก็แทงให้แรดฟอร์ดหลุดเดี่ยวมันก็เป็นวิธีการที่แมนยูทำบ่อยมากๆในยุคก่อนหน้านี้แต่ พอช่วงหลังพยายามจะสร้างเกมขึ้นไปพยายามที่จะเล่นสวยงามเล่นบิวอัพจากแนวรับมันก็จะมีโอกาสลักษณะแบบนี้น้อยเพราะฝั่งตรงข้ามก็ลงไปรับกันหมดนี่คือผมใช้คำว่าสุดท้ายมันคือการ back to basic ของ Manchester United และได้ผลการแข่งขันที่ต้องการในเกมที่เหมาะสมซะด้วยการชนะลิเวอร์พูลได้มันเป็นการปลุกผีเลยนะฮะใช้คำว่าปลุกผีได้เลยกำลังใจผู้เล่นก็ต้องดูต่อไปแหละครับว่าเกมต่อๆไปวิธีการแบบนี้แมนยูจะ ค่อยๆ เปลี่ยนถ่ายไปสู่ฟุตบอลที่มันสร้างเกมแบบที่เทนฮากถนัดแบบไหนเกมเจอกับเซาท์แฮมป์ตันนัดต่อไปก็เป็นทีมที่ pressing เก่งมากๆทีมหนึ่งเราจะพอเห็น การสร้างเกมจากแนวรับบ้างหรือเปล่าหรือว่าจะเล่นวิธีแบบนี้แบบเดิม ผมก็สำหรับผมไม่ติดอ่ะผมว่าฟุตบอลมันเล่นยังไงก็ได้ขอให้คุณได้ผลการแข่งขันที่ต้องการอ่ะสำหรับผมคิดแบบนั้นนะยิ่งคุณมีคาเซมิโร่มาอยู่ตรงกลางลูกหนักลูกแน่นตรงกลางมันยิ่งเพิ่มมากขึ้นอ่ะดังนั้นวิธีที่มันจะต้องเหมาะกับทีม มันน่าจะเป็นสิ่งสำคัญมากกว่าหรือเปล่าก็ต้องรอติดตามนะครับที่ต้องชมแน่นอนแหละผู้เล่นอย่างลินซาโดมาติเนสผู้เล่นอย่าง มาลาเซียโอ้โหเล่นเกมรับได้แข็งแกร่งกัดไม่ปล่อยนี่คือจุดที่ต้องใช้คำว่ายอดเยี่ยมมากๆของทั้งสองคนนะครับความยอดเยี่ยมของแมนยูมาจากหัวจิตหัวใจมาจากโค้ชที่ปรับเปลี่ยนวิธีการเพื่อให้ได้ผลการแข่งขันที่ดีผมยกตรงนี้ส่วนลิเวอร์พูล คงจะพูดอะไรมากไม่ได้นอกจากมันเป็นความผิดพลาดเดิมๆที่เกิดขึ้นพวกเขาเสียประตู ก่อนเป็นนัดที่ 7 ติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกเข้าไปแล้วนะครับต่อเนื่องมาจากซีซั่นที่แล้ว คือทีมตอนนี้ปัญหามันมีทุกส่วนอะ เมื่อก่อนคุณเสียประตูก่อนจริงแต่คุณอาจจะไม่แพ้เพราะว่าข้างหน้าคุณมีศักยภาพพอที่จะทำประตูคู่แข่งได้ตรงกลางคุณมีศักยภาพพอที่จะบิวอัพเกมเข้าใส่คู่แข่งบทคู่แข่งได้ตลอด 90 นาทีแต่ตอนนี้ พอ ทุกอย่างข้างบนกองกลางมันไม่ได้ยอดเยี่ยมเหมือนเดิมแถมกองหลังคุณเล่น high line เฟอร์กิลฟานไดเองก็ยังมีข้อผิดพลาดไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่แข็งแกร่งแบบตอนที่เขายอดเยี่ยมที่สุดอลิซงเบเกอร์ก็ไม่ได้จังหวะหลุดเดี่ยวต้องเอาอยู่ทุกลูกมันก็เลยทำให้พอเสียประตูไองานยากมันเพิ่มเป็น2เท่าแล้วฝั่งตรงข้ามก็ คือฝั่งตรงข้ามเล่นอย่างลิเวอร์พูลมันรู้อยู่แล้วแหละครับว่าต้องเล่นแบบไหนเพียงแต่ว่าเล่นแล้วมันจะทำได้หรือเปล่าแต่ความง่ายของฝั่งตรงข้ามมันมีมากขึ้นเพราะว่า ลิเวอร์พูลไม่มีพลังเกมรุกที่ยอดเยี่ยมเหมือนเดิมโอเคซาร่ายังอยู่ในมาตรฐานที่ดีแต่ว่าบ๊อบบี้ฟิมิโน่ก็เห็นได้ชัดว่าก็แย่ลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับวิธีการของเขาจากเป็นผู้เล่นที่สร้างความแตกต่างได้เดาทิศทางเล่นไม่ออกก็กลายเป็นว่าฝั่งตรงข้าม จัดการฟิมิโน่ได้มากขึ้นรูเบนดิอาสก็อาจจะมีความวูบวาบจริงแต่ว่าคือบางครั้งบางที พอคนอื่นมันไม่แบ่งเบาภาระไป ร็อบโบ แอนดรูโรเบอร์สันไม่ได้ peak เหมือนเดิมมันก็ทำให้ทุกอย่างมันค่อยๆ drop ค่อยๆแย่ลงนี่คือสิ่งสำคัญนะครับ การที่ผู้เล่นของลิเวอร์พูลไม่ได้อยู่ในชุดที่ดีที่สุดไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดปัญหาการบาดเจ็บเมื่อวานถึงขั้น สำรองมีผู้รักษาประตู2คนในซูมานาสำรองนะครับและมีเด็กอีกการเปลี่ยนเท่าที่สามารถเปลี่ยนได้จริงๆอ่ะ เอาถามว่าเปลี่ยนฟาบินโยมันก็ไม่รู้จะเปลี่ยนใครอ่ะฟาบินโยลง ขณะที่ คาวาโยถามว่าเด็กอายุแค่นี้คุณจะให้เขามาพลิกเกมได้ขนาดไหนอ่ะมันก็ไม่มีความชัดเจนอยู่แล้วสุดท้ายต้องเปลี่ยนซิมิกาสลงอย่างเงี้ยซิมิกาสก็เป็นแบ็กซ้ายสำรองอ่ะเอามาเพิ่มความสดเท่านั้นเองอ่ะคือคุณภาพในซุ้มนั่งสำรองมันมีแค่นี้การพลิกเกมการเปลี่ยนเกมมันก็เป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสนะครับก็ ถ้าเจอเก้นคล็อปยืนยันชัดเจนว่าจะไม่มีผู้เล่นคนใหม่เข้ามาเสริมผมว่ามันคือเรื่องยากของลิเวอร์พูลนั่นแหละวิธีการแบบเดิมเล่นแบบเดิมมันอาจจะยากแล้วแหละสำหรับคุณภาพของทีมตอนนี้นะครับเราพูดมาตลอดว่าการเล่นฟุตบอลที่จะเล่นบอลสวยงามเปิดเกมลุกใส่คู่แข่งบทใส่คู่แข่งได้ตลอดเนี่ยคุณต้องเก่งมากๆแต่เมื่อตอนนี้ความเก่งลิเวอร์พูลมันลดลงลิเวอร์พูลจะเปลี่ยนวิธีการไหมจะเล่นในแบบอื่นที่มันได้ผลการแข่งขันที่ต้องการหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่ต้องรอดูนะครับอย่างดีหน่อยกับความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้น3เกมแรกมี2คะแนนเกมต่อไปพวกเขาเจอกับทีมที่วิธีการเล่น อ่อนที่สุดในพรีเมียร์ลีกตัวผู้เล่นแย่ที่สุดในพรีเมียร์ลีกอย่างบอร์นมัธเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะเป็นจุดหักเหของพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้หรือเปล่าในการกลับมาอยู่กับร่องกับรอยอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าทำไม่ได้ในทางกลับกันมันก็อาจจะเป็นโอ้โหจุดที่ทำให้ จมดิ่งไปกว่านี้เลยนะฮะมันก็มีโอกาสแหละมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งสองมุมแต่ผมก็เชื่อว่าทุกคนก็คงจะมองว่าลิเวอร์พูลน่าจะกลับมาได้ซึ่งผมก็คิดแบบนั้นนะผมก็ยังคิดแบบนั้นว่าลิเวอร์พูลน่าจะกลับมาได้ในเกมหน้าแล้วมันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในความมั่นใจต่างๆของลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้หรือเปล่าก็ต้องรอดูนะครับอย่าลืมฝากกด subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball ไว้ด้วยแล้วเราจะมาคุยกันหลังเกมรวมไปถึงการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลแบบนี้กันเรื่อยๆวันนี้ลากันไปตรงนี้ก่อนสวัสดีครับ